อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ ตีคอร์ดง่ายๆกับเพลงศีลห้า ของศิลปินแจ็คดูโอนะครับ คอร์ดที่ผมจะใช้เล่นก็จะมีคอร์ด E minor A minor B minor C แล้วก็คอร์ด D นะครับ ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ใช้กาโป้ทาบที่ช่องสี่นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ใช้กาโป้นะครับ ผมก็จะเล่นแบบเสียงจะต่ำกว่าของต้นฉบับนะครับ ถ้าใครยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับ จะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้นะครับ มาดูวิธีการตีคอร์ดนะครับ วิธีการตีคอร์ดผมก็จะใช้เป็นสองแบบเหมือนเพลงทั่วๆไปนะครับ เป็นแบบเต็มห้องกับแบบครึ่งห้อง แบบเต็มห้องนี้มันจะอยู่ในช่วงท่อนแรกท่อนที่สองนะครับ เต็มห้องเราจะตีอยู่ในช่วงแรกท่อนแรกกับท่อนที่สอง แล้วก็ ท่อนที่สามที่ร้องว่าศีลข้อหนึ่งเจ้ามาฆ่าใจ ข้อสองลักไปหัวใจดวงนี้ ตรงนั้นจะเล่นเป็นครึ่งห้องนะครับ เรามาดูวิธีการตีคอร์ดเต็มห้องก่อนนะครับ เต็มห้องเราก็จะตีเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ในในท่อนแรกมันก็จะเล่นคอร์ดแบบนี้เหมือนกัน เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสองท่อนเลย เป็นคอร์ด E minor A minor B minor แล้วกลับมา E minor แล้วก็ต่อไปเป็น E minor ก็คือมันจะวนอยู่แบบนี้นะครับ ในในท่อนแรกกับท่อนที่สอง ถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ก็ตีเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมร้องให้ดูสักท่อนนะครับ บ่ยานเวรยานกรรมแน่บ่นอ เจ้าคือเฮ็ดกันได้ ตัวไอ้อ้ายฮักเจ้าจนเบิดใจ แล้วก็ลา อ่าก็จะประมาณนี้นะครับถ้าว่าเราไม่ได้ใส่ลงขึ้นเข้าไป แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็จะไปอยู่ในท่อนศีลข้อหนึ่งเจ้ามาขาใจในตอนนั้นนะครับเราก็จะตีลงสองครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ตัวอย่างนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงอ่าจะประมาณนี้นะครับ ตีลงสองครั้งก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดใส่ลงขึ้นเข้าไป แต่ถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ตีเฉพาะลงสองครั้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ แบบนี้นะครับ ลง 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 ลงอ่าเป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมร้องให้ดูเป็นตัวอย่างสักนิดนะครับศีลข้อหนึ่งเจ้ามาขาใจข้อสองลักไปหัวใจดวงนี้ ข้อสามพาเขามาย่ำยี อ่าก็จะประมาณนี้นะครับถ้าว่าเราไม่ได้ใส่ลงขึ้นเข้าไปมันก็เอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละท่อนนะครับว่าเราจะเล่นยังไงบ้างว่าเราจะ ลงคอร์ดอะไรตรงไหนบ้างครับ เริ่มแรกก็จะวนคอร์ดก่อนสักรอบนะครับ เพื่อจะให้คุ้นกับคีย์ร้องนะครับ นำทาง โดย มีคอร์ด E minor A minor B minor แล้วก็ต่อด้วย E minor นะครับ เต็มห้องหมดเลยนะครับเราจะนำก่อนสักรอบนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ บอยานเวนแล้วเราก็มาลงบอยานเวนพอลงคำว่าเวนเราก็ลงคอร์ด E minor ไป อีกห้องหนึ่งนะครับ พอเราเราจบ E minor ตอนที่ว่าเรานำคอร์ดมาแล้ว บอยานเวนพอบอยานเวนเราก็ลง E minor อีกห้องหนึ่งตรงนี้มันจะเล่นเป็นเป็นการวนคอร์ดนะครับมี E minor A minor B minor แล้วก็มาจบที่ E minor แล้วก็เราก็มาเริ่มใหม่ที่ E minor เหมือนเดิม E minor มันก็จะ เป็น คอร์ดสุดท้ายและคอร์ดแรกนะครับ มันก็จะเป็นสองห้องติดๆอยู่นะครับคอร์ดสุดท้ายกับคอร์ดแรกเพราะว่าเราวนวนมาใช้คอร์ดเดิมในแต่ละห้องนะครับในแต่ละ ในแต่ละท่อน บ่ยานเวนยานกรรมแน่บนนอเจ้าคือพอเจ้าคือเจ้าคือเราก็ลง A minor นะครับเจ้าคือเหตุกันได้ ตัวไอ้ไอตัวไอ้ไอ้ไอ้ลง B minor ไอ้ฮักเจ้าจนเบิดใจ แล้วก็ลาลาลง E minor ครับลา บุญบาปพอบุญบาปเราก็มาลง E minor เหมือนกันนะครับ มันก็จะเหมือนว่าเราเรากลับมา เรากลับมาเริ่มใหม่ ที่ E minor นะครับเพราะว่ามันเป็น E minor คอร์ดสุดท้ายและคอร์ดแรกนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆกัน ในท่อนนี้ก่อนนะครับ ดูไปทีละรอบคอร์ดก็พอนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไป บ่ยานเวรยานกรรมแน่บ่นอเจ้าคือเฮ็ดกันได้ ตัวไอ้อ้ายฮักเจ้าจนเบิดใจ แล้วก็ลา บุญบาปจ้องข้อแรงเศร้า อ่าพอบุญบาปเราก็ลง E minor ตรงคำว่าบาปนะครับบุญบาปจ้องข้อแรงเศร้าบ่ยานกรรมตามตามลง A minor นะครับ ตามสนองในว่า คือคือลง B minor ตรงคือคือเหตุอายเจ็บแห้งเกือบเกือบตาย เกือบตายลง E minor ตรงคำว่าเกือบนะครับเกือบตาย จำได้บอแล้วก็จำได้บอจำได้บอเราก็ลง E minor ตรงคำว่าบอเหมือนกันนะครับก็จะกลับมาเล่นเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูติดๆในท่อนนี้ก่อนบุญบาปจ้องข้อก่อน บุญบาปจ้องข้อแรงเศร้าบ่ยานกรรมตามสนองแน่ว่า คือเหตุอายเจ็บแห้ง เกือบตาย จำได้บ่ พอจำได้บ่ลง E minor ตรงบ่บ่ตอนเจ้าบอกหักเอ่ยคำสัญญา สัญญายาลง A minor นะครับยา ว่าจังใด จื้อ จื้อลง B minor จื้อได้บ่คนไข้เจ้าทิมลาตีเจ้าติมลาตีลง E minor ตรงตีตี บ่ย่านกำแล้วก็ไปบ่ย่านกำก็จะกลับไปลง E minor อีกครั้งหนึ่ง ดูติดๆตรงนี้ก่อนนะครับ จำได้บ่ตอนเจ้าบอกหักเอ่ยคำสัญญาว่าจังใด จื้อได้บ่คนไข้เจ้าทิมลาตี บ่ยันกรรมติดตามหัวใจในว่าบ่ยันกรรมเราลง E minor ตรงคำว่ากรรมนะครับบ่ยันกรรมติดตามหัวใจในว่ามือเจ้าลามือเจ้าลา ลาลง A minor ลาขาใจพี่ ฟังฟังลง B minor ฟังเด้อบาดนี้สิเว้าสู่ฟัง ฟังลง E minor ฟัง แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D นะครับตรงนี้มันจะเป็นคอร์ดเชื่อมไปสู่อีกท่อนหนึ่งนะครับ ลงคอร์ด D ตีเต็มห้องเหมือนกัน ศีลข้อหนึ่งแล้วก็ไปต่อในศีลข้อหนึ่งในท่อนต่อไปเราจะเล่นเป็นครึ่งห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อน ก่อนจะไปอีกท่อนหนึ่ง บ่ยันกรรม บ่ยันกรรมติดตามหัวใจในว่ามือเจ้าล่าขาใจพี่ ฟังเด้อบาดนี้สิเว้าสู่ฟัง ศีลข้อหนึ่งศีลข้อหนึ่งหนึ่งลงคอร์ด C ในท่อนนี้จะตีแค่ครึ่งห้องนะครับ ครึ่งห้องก็คือตีลงสองครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นเข้าไปก็ ตีเฉพาะลงสองครั้งก็ได้นะครับ ศีลข้อหนึ่งหนึ่งลงคอร์ด C ศีลข้อหนึ่งเจ้ามาขาใจ ใจลง D ใจข้อสองลักไป ไปลง B minor ไปหัวใจดวงนี้ นี่ลง E minor นี่ ข้อสามข้อสามลงคอร์ด C สามพาเขามาย่ำยีย่ำยียีลง D ยีข้อสี่มาตัวตัวลง B minor ตัววักแห่งลาย ลายลง E minor ลายข้อห้าข้อห้าข้อห้าลงคอร์ด C เดี๋ยวข้อห้าไว้เป็นอีกท่อนนะครับ เดี๋ยวดูติดๆในท่อนนี้ก่อน ตรงนี้มันก็จะเล่นเป็นคอร์ด C D B minor E แล้วก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ C D B minor E ก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ศีลข้อหนึ่งเจ้ามาขาใจข้อสองลักไปว่าใจดวงนี้ ข้อสามพาเขามาย่ำยีข้อสี่มาตัวว่าฮักแห่งลายข้อห้าข้อห้าลงคอร์ด C หาคือ N A I เมาฮักเมาฮักฮักลงคอร์ด D ฮัก เจ็บคักเจ็บคักลงคอร์ด B minor ตรงคำว่าคัก คักย้อนคนใจร้ายร้ายลง E minor ร้าย ไอ้นรก ไอ้นรกนรกเราลงคอร์ด C คอร์ด C ตรงนี้จะตีเต็มห้องนะครับคอร์ด C ตรงนรก จะแปลกออกไปนะครับ ให้นรกแผดเผาหัก ให้นรกแผดเผาหักพังสลายโอ้ยโอ้ยโอ้ยลงคอร์ด D คอร์ด D ก็จะกลับมาตีครึ่งห้องเหมือนเดิมนะครับ โอ้ย แล้วก็ จะตีแบบนี้นะครับคอร์ด D มันจะเป็นแบบ ลงลงแล้วก็ลงขึ้นลงแล้วก็หยุดไปนะครับ มันจะไป ลงที่สุดท้ายจะไปลงตรงคำว่าเจ้าบ่ย่านแน่บ่ จะลงตรงคำว่าเจ้าบ่ดี ให้นรกแผดเผาหักพังสลายโอ้ย เจ้าบ่ย่านแน่บ่ แบบนี้นะครับดูทันนะครับโอ้โอ้ยลง ลงลงขึ้นเจ้า พอว่า ลงลงขึ้นลงพอลงทีสุดท้ายจะไปลงตรงคำว่าเจ้าแล้วเราก็หยุดไป ไป แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น E minor อีกทีหนึ่งตรงคำว่าบอ โอ้ย เจ้าบ่ยานแน่บอ พอลง E minor ตรงคำว่าบอนี่เราก็จะตีเต็มห้องเหมือนกันนะครับตรงคำว่าบอ E minor ตีเต็มห้องนะครับ บอ อ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับเริ่มมาจากศีลข้อห้านะครับ ข้อห้าคือเหตุให้อายเมาหัก เจ็บคักย้อนคนใจร้ายให้นรกแผดเผาหักพังสลายโอ้ย เจ้าบ่ยานแน่บ่ แล้วเราก็วนคอร์ดรอบนะครับก่อนที่จะกลับไปซ้ำนะครับผมจะไม่เล่นคอร์ดเหมือนกับ ที่ว่าเขาโซโล่นะครับผมจะเล่นเป็นคอร์ดเหมือนกับตอนที่เราเริ่มต้น ใน ท่อนแรกนะครับ จะเล่น E minor A minor B minor แล้วก็ E minor เต็มห้องหมดเลยแล้วก็กลับไปซ้ำ เราแค่วนคอร์ด ให้พอกลับไปซ้ำได้นะครับไม่ต้องไปเล่น คอร์ดให้มันเยอะแยะนะครับ เจ้าบ่ยานแน่บ่ จำได้บ่ตอนเจ้าบอกหักเอ่ยคำสัญญา ว่าจังใด อ่าก็จะประมาณนี้นะครับก็จะกลับไปซ้ำตรงนั้นครับ แล้วก็ในในก่อนที่จะจบมันจะมีซ้ำศีลข้อหนึ่งนี้สองรอบนะครับ ในตรงที่ร้องโอ้โอยตอนนี้ เราจะตีคอร์ดดีเต็มห้องนะครับ ให้นรกแผ่นเผาหักพังสลายโอ้ ศีลข้อหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้นะครับในรอบแรกเราจะเล่นแค่ ครึ่งห้องแล้วมาลง แถมตีลงไปทีหนึ่งตรงคำว่าเจ้า บอย่านในบอตรงนี้แต่ในรอบหลังมันไม่มีคำว่าย่านไอ้เจ้าบอย่านในบอตรงนี้เราตัดออก แล้วก็กลับไปซ้ำศีลข้อหนึ่ง มันก็จะเล่นเป็น คอร์ดดีเต็มห้องนะครับ ให้นรกแผดเผาหักพังสลายโอ้ย ศีลข้อหนึ่งเจ้ามาขาใจ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะได้นะครับสำหรับเพลงศีลห้า ก็ลองฝึกกันดูนะครับ สำหรับใครที่ เปลี่ยนคอร์ดไม่ค่อยทันนะครับ ร้องแล้วเปลี่ยนคอร์ดไม่ค่อยทันมันเป็นเรื่อง ธรรมดาของคน หัดเล่นใหม่ๆนะครับ เราก็ พยายามลงคำให้ตรงกับ ลงคอร์ดให้ตรงกับคำที่ว่า ที่ว่ามันจะลงนะครับ ยกตัวอย่าง บอยานเวนเราก็ลงให้ตรงคำว่าเวนนะครับตรงที่ผมบอกไปว่ามันลงตรงไหนบ้างครับบอยานเวนยานกรรมในบนนอเจ้า พอเจ้าแล้วเรา เกิดเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันเราก็หยุดไปก่อนเจ้า แล้วเราก็มาร้องเราจับคอร์ดให้เสร็จก่อน เจ้าเจ้านึกไว้ในใจเลยเจ้าคือเฮ็ดกันได้ ตัวไอ ตัวไอก็เว้นไปเลย แล้วก็มาจับคอร์ดใหม่ตัวไอพอจับคอร์ดเสร็จก็ตัวไออายฮักเจ้าจนเบิดใจ แล้วก็ ลาแล้วก็ลาเราก็หาคอร์ดก่อนแล้วก็ลา ทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับบุญบาปบุญบาป เหมือนกันเลยนะครับ มันก็จะ เกิด ความชำนาญขึ้นมาเองนะครับเราทำเรื่อยๆไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันก็เป็นนะครับ เมื่อก่อนผมก็ทำแบบนี้นะครับ บุญบาปจองคอแรงเศร้า บ่ยานกรรม กรรม ตามสนองในว่า คือคือคือก็เตียวหาอยู่แบบนี้นะครับคือ เหตุไอเจ็บแห้ง เกือบตายก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าคนข้างบ้านจะรำคาญ เพราะว่าเขารำคาญไปตั้งนานแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย